สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานไพ่อยากบอกอะไรคุณของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของชาวธาตุดินก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในพื้นดวงชะตาของชาวธาตุดินมีไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ห้าถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ มันเหมือนในเรื่องราวที่ผ่านมา คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาลืมในความเป็นความรู้สึก ในสิ่งที่เป็นความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ถามว่ามันยังมีความเจ็บปวดในความรู้สึกของเราอยู่หรือเปล่า มีความเจ็บปวดที่ผ่านมา ความเจ็บปวดที่ผ่านมาจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้น จะทำให้เราเติบโตขึ้น ในเส้นทางเดินที่วันพรุ่งนี้เราจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและในเส้นทางเดินด้วยตัวของเราเอง มีพลังงานไพ่สามเหรียญ สามเหรียญนี่คือพลังงานไพ่การที่ตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นมือที่สามก็ได้นะครับ หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สามมีพลังงานไพ่ควีนครับ ราชินีถือถ้วยนะ มีพลังงานไพ่ความเอาใจใส่การดูแล การอธิษฐาน การขอพรนะ การที่เรามีจิตวิญญาณ หรือการที่เรากำลังรับรู้ถึงความรู้สึกของเราเอง มีทั้งอารมณ์และความรู้สึกที่เป็นตัวตนของเราที่เรารับรู้ได้ด้วยตัวของเราเอง ในเซนส์ของคุณ ในรางสังหรณ์ของคุณ ในสัญชาตญาณของคุณ คุณเป็นคนที่มีเซนส์แรงอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่มีรางสังหรณ์คุณเป็นคนที่คิดอะไรแล้ว คาดหวังอะไรแล้ว เป้าหมายแห่งความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่นะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน King of ครับ เป็นพลังงานไพ่ราชาถือถ้วยนะ เป็นพลังงานพ่อไม้ไม่ไม้ก็ได้ หรือเป็นพลังงานไพ่การ ที่มีคนที่เข้ามาขอโอกาส หรือคนอดีตของคุณกำลังกลับมาขอโอกาสกับคุณ ตอนนี้มีคนที่กำลังรู้ใจว่าเขาขาดคุณไม่ได้ มีพลังงานไพ่แปดดาบ ความอึดอัด ความเสียใจ มันเหมือนทุกเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา มันเป็นแค่ความทรงจำกับเรื่องราวอดีตที่เราเคยผิดหวัง ที่เราเคยเสียใจ ในวันที่คุณกลับมารับรู้ ในวันที่คุณสดใสขึ้น ในวันที่คุณมีความสุข อาจจะเป็นฝ่ายเขาคนนั้นที่กำลังเครียดและกำลังเสียใจ หาวิธีที่จะทำให้คุณกลับคืนมาหาเขาอยู่นะ มีพลังงานไพ่ในเก้าดาบนะครับ เก้าดาบนี่คือพลังงานไพ่ความเครียดความกดดันนะ การคิดเยอะ การคิดมาก การกินไม่ได้ หรือการนอนไม่หลับในช่วงนี้ มีพลังงานไพ่การทำงานเยอะในช่วงนี้ของคุณก็ได้ ในการที่เราพักผ่อนให้เพียงพอในตอนนี้นะ หรือมีคนที่กำลังคิดถึงภาพเก่า คิดถึงวันเก่า ยังลืมคุณไม่ได้ มันเหมือนเขาก็ยังเอาคุณออกจากความคิด ยังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ในสิบถ้วย สิบถ้วยนี่คือความเติมเต็มคือความเป็นครอบเป็นครัวคุณกับเขาเคยสร้างอนาคตคุณกับเขาเคยเป็นครอบเป็นครัวสำหรับบางท่านเป็นการที่มีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านมีการที่วาดหวังถึงเรื่องอนาคตที่จะเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันมีพลังงานไพ่ The Fool The Fool เป็นพลังงานไพ่การเริ่มเริ่มต้นการหลุดพ้นหรือคนที่รักไปเรื่อยหรือคนที่คบไปเรื่อยหรือคนที่ไม่ให้สถานะคุณในวันนั้นคนที่ไม่เคยแคร์ในความรู้สึกคนที่ไม่เคยแคร์ในจิตใจเขากำลังรับรู้ถึงความรู้สึกในตัวตนของเขาในตอนนี้ว่าใจของเขากำลังรู้สึกคิดถึงคุณอยู่ในค่ำคืนและในห่วงเวลาต่างๆในตอนนี้ของเขามีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้ ในเส้นทางเดินของเรามีทั้งสีขาวมีทั้งสีดำและทุกสิ่งทุกอย่างมีสองด้านเสมอมีทั้งถูกมีทั้งผิดมีทั้งความดีความชั่วแต่คุณจะเดินอยู่ในระหว่างกลางของเราในสิ่งที่เราเป็นการที่เราจะรู้ได้ด้วยของคุณเองว่าอันไหนคือสิ่งที่ไม่ดีอันไหนคือสิ่งที่ดีเราจะเป็นคนที่เลือกและกำหนดในเส้นทางเดินมีทั้งการที่เราเลือกผิดไปบ้างพังไปบ้างพลาดไปบ้างแต่การที่เรากลับมาเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของเราเองทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของเราเองได้เสมอนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Lover The Lover ในอนาคตข้างหน้ามีพลังงานไพ่ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห่วงความรักการพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันทุกคนมีบุญมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันถึงต้องมาพบมาเจอกันในอนาคตมีคนที่อยากกุมมือคุณไว้มีคนที่อยากก้าวผ่านห้วงเวลาต่างๆในห้วงเวลาต่างๆมีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความไม่ได้ดังใจแต่การที่เราจับมือเคียงข้างกันไปการที่เราจับมือเคียงคู่กันไปคนที่รักคนที่แคร์เขาจะไม่ทิ้งกันในวันที่ทุกข์ในวันที่สุขในวันที่เศร้าในวันที่เสียใจคนที่ไม่นั้นได้รักคนที่ไม่ได้แคร์ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ไม่ได้รักเราในมากพอมากกว่าที่เรารักเขาในวันนั้นก็ได้นะในตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมามีเสน่ห์ตัวของเราเองนะในเส้นทางเดินใหม่ในก้าวเดินใหม่ในเรื่องราวใหม่ๆในตัวของคุณเองมีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีแห่งความเด็ดเดี่ยวความเด็ดเดี่ยวของคุณความเข้มแข็งของคุณความเป็นผู้นำของคุณคุณเป็นคนที่มีสภาวะความเป็นผู้นำสูงคุณเป็นคนที่ผ่านอุปสรรคมาเยอะคุณเป็นคนที่รู้ว่าในสิ่งที่ผ่านมามันเป็นเช่นไรในตัวตนของคุณเองนะในความทรงจำของคุณในเรื่องราวของคุณทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกปัญหามีคำตอบและมีเหตุและมีผลเราบังคับจิตใจใครไม่ได้เราบังคับความรู้สึกของใครไม่ได้แต่เราเลือกที่จะเป็นในตัวตนของเราได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมันเหมือนอาจเป็นฝ่ายเราที่กำลัง เลือกทางเดินของเราในสิ่งที่เราจะตัดสินใจว่าเรายังพร้อมให้โอกาสกับคนอดีตที่ผ่านมาของเราอยู่หรือเปล่าทุกเส้นทางเดินทุกการตัดสินใจคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของเราเองนะมีพลังงานไพ่ทางเลือกและทางเดินมากมายคุณจะเป็นคนที่กำหนดในเส้นทางเดินในเรื่องราวต่างๆในเส้นทางเดินต่างๆมันจะมีการที่มาบรรจบซึ่งกันและกันในตอนนี้คุณจะเป็นคนที่กำลังเลือกในเส้นทางเดินใหม่ในก้าวเดินใหม่วันพรุ่งนี้ที่เราจะก้าวผ่านเรื่องราวในชีวิตของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ใน พิมโท พิมโทคือพลังงานให้ความเป็นปริศนา ความลับที่ซ่อนเร้น ความลับที่ปกปิดไม่ได้ การหยั่งรู้ในเรื่องโชคชะตาแห่งอนาคต และการกำหนดในโชคชะตา เส้นทางเดินชีวิตด้วยตัวของคุณเองนะ ความลี้ลับในความเป็นตัวตนและมิตรภาพและการเปลี่ยนแปลง มีมิตรภาพใหม่ๆ มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ มีสิ่งที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงคุณในช่วงนี้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอร์ส พลังงานไพ่สิบใบนะครับ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะ มีพลังงานไพ่ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาขอโทษ อยากกลับมาขอคืนดี กำลังรู้ใจว่าเขากำลังทำผิดกับอดีตที่ผ่านมา ทุกสิ่งทุกอย่างกลับไปแก้ไขอะไรในอดีตไม่ได้ จะกลับมาแก้ไขได้ในวันที่เราได้กลับมาพบ ได้กลับมาเจอ ได้กลับมาปรับความเข้าใจ มีคนที่คิดถึงคุณ ในตอนนี้มีคนที่กำลังรู้สึกผิดและรู้สึกเสียใจ และเสียดายโอกาสที่เคยมีคุณในวันนั้นนะ เขาอยากมีคุณในวันที่มีกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะ มีชาวธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์นะ ขอเช็คพลังงานไพ่ใน อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินก่อนนะครับ ว่ากับอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นเช่นไรนะ มีพลังงานไพ่การ move on สำหรับบางท่านเป็นการที่กำลัง move เริ่ม move on กับอดีตที่ผ่านมา วันเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจของคุณวันใหม่ สิ่งใหม่ๆในตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมารักหรือการกลับมาสนใจในเรื่องความรู้สึกของตัวของเราเองในเป้าหมายของเราในแบบแผนใหม่ ในเรื่องราวที่เราจะเป็นคนที่กำลังผ่านกับห้วงเวลาที่เป็นความทุกข์ความเศร้าความเสียใจหรือมีคนที่กำลังในวันที่เขาไปแล้วไปต่างฝ่ายต่างไปแยกย้ายไปในเส้นทางเดินของแต่ละคนมันเหมือนกับการที่ความว่างเปล่าทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้ของเขาสัมผัสถึงความว่างเปล่าในวันที่ไม่มีคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่เดือชริยอดกรกฎลัคนากรกฎมีพลังงานไพ่ใน สองถ้วยความรักความผูกพันการดูแลการห่วงใยถ้วยสองใบหัวใจสองดวงความรู้สึกเดียวกันคุณกับเขายังมีความรู้สึกเดียวกันอยู่ที่ยังรักที่ยังเป็นห่วงความรู้สึกที่ยังมองตาและรู้ใจความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่อยากให้คุณมองตาเขาเข้าไปในก้นบึ้งลึกของหัวใจเขาอยากกลับไปชดเชยเขาอยากกลับไปชดใช้เขาอยากบอกคำว่าเขายังรักคุณอยู่และเขารักคุณมากนะครับเป็นพลังงานไพ่ในในแปดดาวมีพลังงานไพ่ดีเอ็มเพรสเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลคนที่เอาใจใส่ใครแล้วดูแลเขาเหมือนแม่ดูแลลูกทุ่มเทให้กับเขาในทุกๆอย่างทุ่มเทกับเขาในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลของคุณความเอาใจใส่ของคุณมีพลังงานให้การกระทำการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่เข้ามาในความรักความสัมพันธ์คำพูดใครใครพูดได้แต่การกระทำจะแสดงออกมาจากคำพูดว่าเป็นคำพูดที่จริงหรือเปล่าคำพูดที่ชัดเจนหรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Emperor นะครับ The Emperor คือพลังงานไพ่ชาวเมษนะ ในตอนนี้คู่คู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกัน ถ้าเป็นคู่กันอยู่ ก็คงได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่ใช่คู่กัน ให้รั้งให้ตาย ให้ยื้อให้ตาย ก็ต้องไปอยู่ดีนะครับ เป็นพลังงานไพ่ความเครียด ความกดดัน ความคิดเยอะ ความคิดมาก มันเหมือนกับการที่เขากำลังคิดเยอะว่าในสิ่งที่ผ่านมาในเรื่องราวที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ใช้อารมณ์เหนือกว่าจิตใต้สำนึกเหนือกว่าสามัญสำนึกในตัวตนของเขา ในตอนที่เขาหลงไปมีมารกิเลสที่เข้ามารองใจเขา ในวันที่เขาหลงไป ในวันที่เขาพลาดไป ในวันที่เขาผิดไป ตอนนี้เขารู้แล้วว่าในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณอีกแล้ว มันช่างเจ็บปวดเหลือเกินนะครับ เป็นพลังงานไพ่เก้าเหรียญความสดใส ความมีเสน่ห์ของคุณ หรือมีคนที่กำลังแอบมองคุณอยู่ คุณมีความสดใส คุณเป็นคนที่มีความมีเสน่ห์ และคุณเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง คุณเป็นคนที่มีเหตุผล และมีเหตุผลที่มีคำตอบในใจของคุณอยู่แล้ว ในตอนนี้ความโดดเด่นในตัวของคุณเองนะ ทางเลือกของคุณ สิ่งที่คุณจะเลือกสิ่งที่ดี และสิ่งที่คุณจะเป็นคนที่กำหนดในความรู้สึกในตัวตนของเราเองนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุดินนะครับว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณในเรื่องวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานคำขอพร มีพลังงานไพ่พระขึ้นมานะ การที่เรามีสติหรือการที่เรามีสมาธิหรือการที่เราฟังเทศน์ฟังธรรม หรือการที่ศาสนาที่คุณนับถือได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราอธิษฐาน การที่เราอธิษฐานจิตบ่อยๆจะเสริมแห่งพลังงานไพ่ในจิตวิญญาณ และในวันที่คุณเห็นความจริง คุณจะเห็นในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกแห่งความเป็นจริงนะ การที่มีพลังงานไพ่ครูบาอาจารย์นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียนรู้เป็นครูบาอาจารย์เราได้ การที่เราเราได้เรียนรู้เรื่องในสิ่งที่เราเรียนรู้อยู่ในตอนนี้ของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่การที่เราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ในเส้นทางเดินของเรามีพลังงานไพ่เดทการจบการเลิกรา การหย่าร้างเป็นไพ่ของสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง ทุกเส้นทางเดินมีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความพลัดพรากความเสียใจความเจ็บปวดนะ อาจเป็นพลังงานไพ่การที่มีคนที่ไม่อยากจากลาคุณด้วยความเจ็บปวดเขาอยากจากลาคุณด้วยความผูกพันและความผูกมัดซึ่งกันและกันไว้มีพลังงานไพ่สามเหรียญ สามเหรียญนี่คือพลังงานไพ่การที่มีพลังงานไพ่การที่เรากลับมาปรับความเข้าใจในช่วงนี้ระหว่างคุณกับเขาคนที่อยู่ในใจของคุณด้วยก็ได้นะสิ่งที่แตกหักพังไปสิ่งที่ไว้ใจหรือสิ่งที่เชื่อใจเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วแต่ก่อนอาจจะเป็นฝ่ายที่เราที่ตามเขาก่อนหรือการที่เราง้อเขาก่อนแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่นิ่งแล้วเฉยแล้วคนที่กระทำผิดต่อเราต้องกลับมาขอโทษเราแต่เราจะเป็นคนที่กำหนดหรือเป็นฝ่ายเราที่จะต้องตัดสินใจว่าในวันที่เขากลับมาเรายังเปิดโอกาสหรือเรายังพร้อมให้อภัยกับเขาอยู่ไหมนะครับเป็นพลังงานไพ่ในควีนอวานราชินีไฟนะครับเป็นพลังงานไพ่คนที่ มุมานะ หรือในช่วงนี้ชาวธาตุดินเป็นการที่เราอยู่ในสถานะที่โสดหรือการที่เราโฟกัสในเรื่องการงาน ความมุ่งมั่นการเงินของเรานะคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องการงาน คุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องการวางวางแบบแผน การคิดการวิเคราะห์การไต่ตองในตัวของคุณเองมีพลังงานไพ่ใน The Magician The Magician นี่คือพลังงานไพ่การที่เป็นพลังงานไพ่ดาวพุธคือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของคุณนะคุณเป็นคนที่เก่งในหลายๆด้าน คุณเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา และการปรับเปลี่ยนและการพัฒนาในตัวเองหรือความมีเสน่ห์ของคุณ มีคนที่อยากวนกลับ มีคนที่อยากเริ่มต้น มีคนที่อยากหวนคืน เขาอยากกลับมาเริ่มต้น เขาอยากกลับมาชดใช้ เขาอยากกลับมาชดเชยคุณนะ มีพลังงานไพ่ The Emperor นะ คนที่เคยทะนงตัวว่ายังไงคุณก็ต้อง ต้องกลับมาหาเขา แต่ตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้วว่าคุณกำลังเริ่มที่จะห่างไป ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ใจในวันที่สาย รู้ใจในวันที่ห่างไป รู้ใจในวันเวลาที่ขาดคุณไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในสิบดาบนะ มีพลังงานไพ่ใน หนึ่งถ้วยนะครับหนึ่งถ้วยคือพลังงานไพ่โอกาสการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะทุกโอกาสทุกการกระทำโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าและโอกาสที่มีไว้ให้คนที่แก้ไขไม่ใช่มีไว้ให้คนแก้ตัว ในตอนนี้มันเหมือนกับมีพลังงานไพ่การเริ่มต้นใหม่ที่ดีระหว่างคุณกับเขา การเริ่มต้นใหม่การที่กลับมาปรับความเข้าใจและการกลับมาผูกมัดการกลับมาผูกใจ มีคนที่กำลังอธิษฐานจิตให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจ ให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยกับเขาก็ได้นะ การที่เรามีจิตใจเดียวกันเหมือนคู่ Twin Flame ที่เคยผูกจิต เคยผูกใจ เคยผูกดวงร่วมกันมานะครับเป็นพลังงานไพ่ในสามตามไม้เท้ามีพลังงานไพ่ Eight of Wands มีพลังงานไพ่ The Lover The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ แสงดาวแห่งศรัทธานะจักรวาลนี้กว้างใหญ่เหลือเกิน แงนมองดาวบนฟ้าไกล ดวงดาวนับล้านล้านดวงความรู้สึกนับล้านล้านความรู้สึกแต่ความรู้สึกของคุณกับเขาตามหากันจนเจอนะมีพลังงานไพ่จักรวาลเวียงคุณกับเขาให้ได้กลับมาพบให้ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งการเยียวยาการรักษาในหัวใจของคนที่รักของคนที่แคร์คนที่รักคนที่แคร์เขาแคร์ใจและแคร์กับความรู้สึกของคนที่เขารักและคนที่เขาแคร์ก่อนที่จะพูดอะไรเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ถนอมน้ำใจของคนที่รักของคนที่แคร์นะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยการที่เรากลับมามองเห็นในตัวของเราเอง The Lover คือการที่เราเห็นในตัวตนและความมีเสน่ห์ของคุณและการดูแลของคุณและการเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นในวันที่คุณกำลังกำลังแคร์ตัวเองหรือการที่คุณกำลังรักตัวเองมากขึ้นจะมีคนที่กลับมาขออภัยคุณนะมีพลังงานไพ่ในสอง สองดาบใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดมันมีการลังเลมันมีการตัดสินใจในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังชั่งใจในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำผิดกับคุณไว้เยอะทำผิดกับคุณไว้มากทำให้คุณเศร้าไว้เยอะทำให้คุณเจ็บไว้มากในการที่เจ็บไว้มากเนี่ยมันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกผิดและรู้สึกเกินเยียวยาที่จะกลับมารักษาในหัวใจของคุณหรือการที่เขากำลังถามใจ ในความรู้สึกของเขาว่าคุณจะให้อภัยกับเขาอยู่หรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่ในสามดาบมีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยนี่คือพลังงานไพ่ทางเลือกและความฝันความหวังเขาอยากกลับมามีความฝันเขาอยากกลับมามีสิ่งที่คุณกับเขาอยากจะมีอยากจะเป็นอยากจะได้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่สิบไม้เท้ามีพลังงานไพ่ Judgment Judgment นี่คือพลังงานไพ่ผลวิบากกรรมไม่มีใครที่แก้กรรมให้กับใครได้นะครับต้องแก้ที่ไขที่พฤติกรรมต้องแก้ไขที่การกระทำแต่มีพลังงานไพ่การที่การที่คุณกับเขามีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันถึงต้องมาพบมาทุกข์มาเศร้ามาพรากมาสุขมาสมหวังกันอยู่นะครับ หรือเป็นไพ่ของบุพเพนำพาพบเจอคู่คนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมานะการที่เราอธิษฐานด้วยกันการที่เราเคยมีคำมั่นคำสัญญาในอดีตชาติหรือในอดีตที่ผ่านมาด้วยกันนะการกลับมาแก้ไขในคำมั่นพันธสัญญาของเขาในตอนนี้เขาจะกลับมาแก้ไขในสัญญาที่เคยสัญญาไว้กับคุณนะในสิ่งที่เขาเคยผิดสัญญาเขาขอโทษเขาจะกลับมาทำเพื่อคุณเขาจะกลับมาดูแลคุณเขาจะกลับมาทำให้คุณเห็นในจิตใจของเขาว่าเขารักและเขายังผูกพันและเขารักคุณมากในตอนนี้เขาอยากให้คุณได้รับรู้และได้ยินเสียงของความรู้สึกของเขาตอนนี้ว่าเขายังรักและเขาแคร์คุณนะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นเช่นไรนะครับมีพลังงานไพ่ใน The Star นะ The Star นี่คือพลังงานไพ่ความโดดเด่นของคุณนะคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองและมีความทะมัดทะแมงและเป็นคนที่มีออร่าแห่งความสุขความสมหวังในวันที่คุณมีความสุขคุณจะมีความเปล่งประกายในตัวตนของคุณที่แท้จริงออกมาจากในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราได้เรียนรู้กับอดีตที่ผ่านมาเราจะไม่ไปซ้ำพลังงานเดิมๆพลังงานเก่าๆเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆเพราะมันมีเหตุการณ์เก่าๆและมีเหตุการณ์เดิมๆที่เคยเกิดขึ้นเพราะอารมณ์และความรู้สึกไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วมีพลังงานไพ่ Devil Devil นี่คือพลังงานไพ่ความพัฒนาการนะครับความเป็นความกิเลสความรักความโลภความโกรธความหลงความพัฒนาการความหลอกลวงความไม่จริงใจอยู่ในกิเลสในตอนนี้มีพลังงานไพ่คนที่แอบหึงคุณอยู่ห่างๆหรือกำลังคลั่งรักคุณอยู่หรือเขากำลังแอบสืบกำลังแอบส่องกำลังมองภาพคุณกำลังมองรูปคุณมันเหมือนกับการที่เขาอยากเข้าไปในจิตใจของคุณอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้มีคนที่กำลังว้าวุ่นมีคนที่กำลัง คลั่งรักคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ในห้าเหรียญนะห้าเหรียญความโดดเดี่ยวความเหน็บหนาวในวันที่เขาไม่เคยแคร์คุณในวันที่เขาไม่เคยสนใจคุณในวันที่เขาเหลือตัวคนเดียวเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดว่าในวันนั้นเขาโชคดีขนาดไหนที่มีคุณเป็นคนที่เข้าใจในทั้งความคิดในทั้งความรู้สึกในทั้งจิตใจของเขามีพลังงานไพ่ The Fool The Fool เป็นพลังงานไพ่โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ทุกก้าวเดินทุกเส้นทางเดินสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะในตอนนี้อาจเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับไปเริ่มต้นกับคุณเป็นพลังงานไพ่การผจญภัยครั้งใหม่ในตัวตนของคุณด้วยก็ได้นะในเรื่องราวที่เราจะสร้าง ในวันที่เป็นของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน The Chariot นะ มีพลังงานไพ่ในสิ่งที่เรา เจอกัน ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังว้าวุ่นและกำลังเดินหน้า take action กำลังติดต่อกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Lover นะ The Lover นี่คือการพลังงานไพ่การโอบกอดคุณไว้ เขาอยากโอบกอดคุณให้นานๆ เขาจะหยุดเวลาไว้ เขาจะหยุดทุกสิ่งทุกๆอย่างไว้อยู่ที่คุณนะครับ ทุกลมหายใจทุกความคิดมีแต่คุณเพียงคนเดียว มีพลังงานไพ่ Nine of Cups มีพลังงานไพ่ใน Knight of Swords มีพลังงานไพ่การไม่ได้ดั่งใจนะ มันเหมือนเป็นพลังงานไพ่การที่วนกลับการวนคืน ไม่มีอะไรที่แน่นอนเสมอไปนะครับ เพราะมีพลังงานไพ่ Devil นี่คืออารมณ์และความรู้สึกสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้นะ ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจเราก็ต้องเลือกปล่อยในวันที่กลับมาแล้วยังรักยังแคร์กันอยู่ เราไม่อยากเสียใจละการที่เรายื่นยื่นความรู้สึกและการที่เราพูดคุยกัน ในตอนนี้อาจเป็นฝ่ายเขาที่อยากพบเจออยากพูดคุยอยากเคลียร์ใจกับคุณ มีพลังงานไพ่คำมั่นและคำสัญญากฎที่เป็นความยุติธรรมยุติธรรมเสมอ ใครผิดคำสัญญาใครผิดคำผูกผูกพันในสิ่งที่ผ่านมา ตอนนี้มีพลังงานไพ่การที่ มีคนที่รู้สึกถึงความผิดของเขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นพลังงานไพ่คุณเป็นคนที่มีความรักความยุติธรรมและความเท่าเทียม ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาแต่เขาเป็นฝ่ายที่อยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณนะครับ ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาจะกลับมาแล้วขอให้คุณให้อภัยกับเขา นะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดเก้าหนึ่งห้า Tarot ด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ